สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูนะครับ พี่โนมาแต่เช้าเลยนะครับ
มา
วันนี้ก็
ไอ้
มาทานข้าวด้วยนะครับ
ยังบ่ได้ เกียกมาทางใต้
วันนี้ก็ จ่อยก็มาด้วยนะครับ เจ้าสวดก็มานะครับ ดูนะครับ
เบิ่งเสื้อให้ยายสิแปลงกันดิ
เดี๋ยวเร็วให้ยายทอดให้นะ มีแต่น้ำกับน้ำนะเสื้อนะ
ทอดทางใต้
ไม่ยอมให้ถอดนะครับ
คนหล่อใส่ชุดหล่อมานี่
ใส่สุดหล่อ
แม่ใส่ให้ดิคืนนี้
น้องมาตั้งแต่เช้านะครับ มันไผเห่านะไอ้ฮะ
อาจีบ่ได้ออกคืน
ฮะ
ออกวานนี้เนาะ
มันไผ เฮ็ดหยังนะไปเบิ่งไปเบิ่งเนาะ เร็ว นี่อาหลงก็มานะครับ
ไอ้มาพี่สิทอดเสื้อให้นี่ไอ้
แล้วให้ซันต่อเสื้อให้มามันเปียกน้ำนะใครบอกไปลงน้ำนะ
มาพี่สิทอดเสื้อให้นี่มา ทอดน้ำหามาไอ้มา
เดี๋ยวเร็ว
โอ้ยบอกกี่ลายเอ้ย
เสื้อหล่อเสื้อหล่อ เสื้อหล่อเพื่อน เอานะ
พอดีมัน พอดีเหรอนุ๊กใส่มันลงน้ำเดี๋ยว
ดูนะครับ บุญหลงกับพี่โนไปแล้วนะครับทุกท่าน มาแล้วมากินข้าวมา เร็ว เนี่ยอยู่เนี่ย เออ มาดูนะครับ ยายจอยทำอะไรนะครับ ยายจอยมาซ่อนเหนียวนะครับ ฮะ ทิดกินข้าวแล้วบอกยายจอย ทิดกินแล้วบอกข้าวฮะ โอ้ยป่าบ้อนใหญ่แท้ โอเคลงไปหายายจอยแล้วนะครับลงไปหายายจอยนะครับ นู่นนู่นนู่น จะไปซ่อนเหนียวบ่นะฮะ บ่เนาะ มามาขึ้นมาเร็ว เร็วมันเดี๋ยวมันเปียกเสื้อนะมาจะทอดให้นี่เร็ว ลงน้ำตั้งแต่เช้านะครับทุกท่าน มาก็ลง นี่บุญหลงก็แอบมองอยู่ข้างบน นะครับ มาเร็วไป ไปเร็วมา ไป ฉี่นะครับตอนนี้นะครับ ไปเร็วๆ ไป ไปกินข้าวไป เร็ว เร็วมา ไป มาเร็วๆ มา เข้าบ้านเร็ว ไป ไปกินข้าวก่อน ไปเร็วๆ ไปบุญหลวง ไปกินข้าวกับปลาทูไป โอ้ ไปเร็ว โอ้ยนะ คึกคักนะครับ วิ่งตาม เพิ่นเห็นยายจ่อยนะครับ ลงไปซ่อนแนวนะครับ นู่น ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูนะครับ ดู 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 โอ้ย พูดนะ เว้ย ไปกินข้าวกับสันไป เร็ว เร็วๆ ไป ไปเร็ว เร็ว ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ